ไป
ประจำมากกับบกเบิดแล้ว
อ๋อ
เด้ถ่ายลงเต็ม
เอาซื้อเขา ซื้อเขา
ว่าบ่
อิหยังบ่อึด
มาจากไสประเทศลาว
โคราชบ้านเรานั่นเด้ <laughs>
ยังมีอยู่บ่เนี่ย
คลองถม ไปเบิ่งคลองถม
คืออายุจะเข้าไปมัน
โอ้ย
เพิ่นแพงการการละแพงอยู่
ยี่สิบบาท
ซื้อกินม่วนถ้าแกกันจานน้อยๆ
พาไปบืนภูพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดอยากบืนภูมาเด้อ โอ้
หา
ควัน
หาแนวกิน
ควันไงกบขีดอยู่บ่นี่
หาแนวกินแต่ผู้ผู้ขึ้นเอาหรือเปล่า
โอ้ย
ทั้งฝาท้ายนี่คักคุม
โอ้ บ่หลับบ่นอนเนาะนี่
นี่ลมเย็นครับ
พักผ่อนแหน่เด้อ
มันผู้ไหวบ่น้อย
อันน่ะ ภู ภู
โอ้ใหญ่
เราสิขึ้นภู
บ่เอาโอ้บ่สูง
ภูแห้งแล้งแล้ว
บ่คน
มันบ่เขียวแล้ว
ย่างไปย่างมาเพิ่นรู้สึกดีเลยเนาะกลับไปสิตำสิเฮ็ดยาโบราณกิน กินแต่เอ็ดกินชุดหนึ่งมันเบิดนะมันชื่อว่าไข้แน่
แก่อิหยังแก่อิหยัง
แก้ความดันแก้เลือดยืดมีขิงกระเทียมมีหอมมีใบมะกรูดเอ้ยมีผิวมะกรูดสี่อย่าง
มันหลายยาอยู่เดะเนาะแต่ว่าถ้ามีราก รากต้นมะม่วงนี่แก้ความดันเนาะ
อีสานบ่เจ้าผัดบ่บ่มีตัวใดตัวหนึ่งสามตัวที่เว้ามาบ่มีตัวมีมีแค่สาม
กับอันนั้นอีกอัน
แต่ว่าขิงนี่คือ
ความดันน่ะกับใบอิหยังใบ
มัน
ต้นหมากต้มกินมันละแก้ได้
ตอนนี้ไปเบิ่งภูก่อน เดี๋ยวอย่างอื่นรอเด้อ
ขิงนี่มันสิเป็นตัว
ตัวหนังสือมันน้อยอ่านบ่ออก
สกัดไขมัน
ครับผม อ่า อ่าน บ่ได้อ่าน บ่ได้อ่านเมนต์ก็ขออภัยเด้อครับ เปิด เปิดคอมบ่เป็น
อ้อ
โอ้ ยังมีน้ำอยู่ ดูสิ น้ำใส ๆ
หญ้าหญ้าไทรเลี้ยงปลาไหลก็บ่ใหญ่เนาะ
อืม
อันมีต้นยูคาปีนี้ปลาบ่แพง
มันบ่มีปลา
อืม
ครับ ใบยูคามันลด
ไปเบิดว่า
ลมก็แรง ลมก็แรง
เข้าไปไอ้สูตรว่าผู้ไว้เขา
หนาวก็หนาว แดดก็ร้อน นี่แหละบรรยากาศ
แล้วอีนี้ก็
บรรยากาศตอนเช้า ๆ สาย อา ไม่เช้าแล้ว สายแล้ว
น้อยจักหน่อยก็สิขึ้นอยู่ดอก
ครับ
โอ้ยละบัด
อ้าว ทักทายคุณผู้ชมแหน่ ช่อง Amazing
ช่อง Amazing Thailand สวัสดีครับ นี่คือโก้น้ำกันครับ หาเขียด
หาเขียด มื้อนี้พาไปหาเขียดเด้อพี่น้อง
ชมทิวทัศน์ภูเขาครับ
เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันว่าสิหมานบ่
<chuckles> พอดีญาติ ๆ มาครับ มาปีใหม่ก็เลย ย้อนอดีต ย้อนอดีตสมัยเด็ก ๆ
อากาศกำลังดีหนาวหนาว
โอ้ยหอยคือแดงขยายยูคาเต็มไร่เต็มนาไป
บ่ได้อ่านเมนต์ขออภัยเด้อ เออ บาดนี้ ชาลี ชัย
ตั้งแต่หน้าไปมาสี่สิบไปอยู่ตัวคืนมันยังฮอดภูอยู่
ฮัลโหลตอน
ยามนี้ได้การอยู่เพราะว่ามันบ่มีใบไม้หลาย
ตอน ตอนนี้มาภู
ใบไม้ร่น
<chuckles> เออ มา มาภูให้บรรลุ ดน ดน ดน
สองชั่วโมง
เออ ใช้ความสามารถเจ้าของแหละ
บ่ดกปานใด
เอ้า
<chuckles>
คือมีแต่รถคือบ่มีคน
เออ โอเค ๆ
เออ เจ้าของนาเพิ่นน่ะ
บ้านคือจั่งคือค่อยแสดงว่าบ่ได้มานอนโอ้ยดอกผักนี่คืองามคักแท้
เดี๋ยว เดี๋ยวจอดรถ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้เด้อ
คือลำไย
เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้มัน
ยักษ์
บะรึบบึบบับ บะรึบบึบบับอยู่
ฮ้วย เราบ่พอหากบ
ทั้งปั่นตลบอบอวน
บ่นี่วะ
นี่ บรรยากาศ
คือมีรูปูอยู่ นี่
เอ้า
โอ้พู้น
เพิ่นหาอิหยังอะ คือมีอิหยัง
ซื้ออันนั้น ซื้อปุ๊กปุ๊ก เสื้อพี่เหลอ
นี่ครับ เป็นป่าชุมชน ห้ามบุกรุก ใครบุกรุกจะโดนจับ
เขายกเลิกแล้วว่าโครงการภูเขา
ยกเลิกแล้ว เพราะว่าคนออกโครงการเพิ่นติดคุก
น่ะ
แต่ว่าเขาบ่แม่นประกันตัวออกแล้วบุ บ่รู้
ฮะ
เหรอ
โครงการนี้ปลา
อุ๊ยมะกอก เคยเห็นไหมมะกอกนั่นๆ
โครงการนี้หยังกะผู้
ๆ
สองต้น
อิหยังกะ
ๆ นั่น ๆ ๆ
เอิ้นโครงการอิหยังกะ
อุ๊ย หลายแท้
อันเนี้ยที่เขาสิเฮ็ด
มะกอกเอาไปใส่ส้มตำนะบ้านเรา
อิหยังผู้
มะกอกธรรมชาติ
คนรักป่า
ไม้กันสั่นก็มิได้เอามานำ
ไปเข้าไปได้ก็
หาที่จอดเด้อ ไปไกลเกินมัน
ถ้าไม่ได้ก็จอดเด้อ
สงสารรถ
ถ้าไม่ได้ก็จอดเขาเคยไปอยู่บ่
ถ้าไปไม่ได้ก็จอดนี่นะ
บ่ขวางทางเขาเคยไปได้ฮอดไส
อ่า ทีนี้อ่านเมียนได้แล้ว
มันไปได้ก็ไปรถมันต้องไปกลับรถข้างหน้า
ลืมลืมกระเป๋า โอ้ลืมแบบ
เอาไว้
คือบ่พอ
ไปรถคันมันไปได้
ว้ายสิไปเอ็นยังไงนี่
ดูหยวนกันจ้าก้อยกำลังดู
เบิ้งทางเนี่ยนั่นหาแล้วยางไป
คลิปวัด
รถมันก็ไล่ไปมันก็สิเติมไล่อยู่ข้างใน
ลูกไหนไม่แต่ใส่สกันศาสตร์ทหารเอิก
ทีนี้ผู้ใดมาอยู่เนาะ
อย่าเฮินเอาไว้ให้รถแน่นี่
ทีนี้ผู้ใดมาอยู่ฮะ
มาเขาก็จอดได้แค่นี้แหละเขาไว้ซอยกัน
ไปแล้วพยานเขามุ่งไป
เจ้าของหน้าเขาก็บ่ค่อยมาปานใดดอก
ยานเขาสูบรถเนาะ
บ่บ่บ่เอาน้ำไปไว้หน้ารถ
สมองมันไปแป๊บใดแป๊บนึงเกี่ยวไปกี่ขวดเนาะ
โอ้โหคือเบิ่งเออ
เกี่ยวไว้กี่ขวด
คือว่าไปหาเขตที่ดอนเขตมาเอาก็
เอาไปกี่ขวด
เตรียมทางไหนที่หลาย
เฮ้ยถือยาก เอาไปกด ใส่ใส่นะใส่กระเป๋า
ถือไม่ใช่
เอาตัวไว้หน้ารถนะ
มาดมมือกันถือหน่อยไม่ใช่น่ะ
ตัวไว้หน้ารถนะ เอาเงินไปน้ำบอกเอาเงินไปน้ำบอก
เกมอันนั้นก็เอามาสิ เกมทักไหว
น้ำอย่างคือว่าเอาเงินไป ได้เลยกระติก
อันมาซ้อมกันค่ะ ที่ก็เอาแบบนี้ทำอะไรคะ
เอาตัวเปิดหน้ารถนะติดล็อกยัง
แม่ถาดกายากีแม่หลังมันนะ
โอเคเนาะ
ที่เธอที่
นี่กำลังจัดแจง
ไม่มันหลายโพด
เอาอันไหนขึ้น
ข้าวของ
ตัวถือก็ได้
ขึ้นบนเขาหาเขียด
เอานั้นมาใส่ถุง
ไอที่เดี๋ยวกองมาใหม่เด้อไปกับผมครับผม
นั่นเด้ จะช้อนเดี๋ยวช้อนสวิงได้เยอะนั่น จะช้อนเสื้อ
ไหน
เขียด
ดูอยู่เหมือนกันจ้ากำลังดูคลิปวัดพระราม
นี่ ตรงนี้
กล้องขอแน่
คุณอ่ะ
มานานไหมถ้านานกล้อง
อรุณเอาน้ำมาเต็ม
ก่อข้าวก่อนนะย่านหิวข้าว <laughs> กล้องมาอย่าดมจ้า
ทหารไปไปทหาร
กล้องไปกดให้น้องชายไอทีแหน่เล่าไปตาม
นี่บอกไปล้ากันในน้ำขวด
ลูกๆมาซอย
นะนี่กินยามันมีแนว
ป้าพี่ชายสะใภ้มาดัน
คือว่าต้องกินน้ำเย็น
ถึงพัน <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
บอกกินน้ำธรรมดาเนี่ย น้ำธรรมดาก็ได้ นี่จะน้ำธรรมดาแล้วนะก็บ่
จับแน่นมากก้อยเลย
จะไม่ต้องออกไปแล้วมั้งเนี่ย
อย่าขับเร็วเด้อ
นี่มันคอยกันตั้งหลายคน
กล้องวินหัวช่วงนี้นอนน้อย แม่จ้า
เอาค่ะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ยงู
ไปขึ้นเขาเปลี่ยนบรรยากาศครับผม จับดีๆเด้อ
หาเหมือนงูจัง
ครับผม คือมาเวลานี้ไอที่
งู
คือตอนนี้ญาติๆเพิ่นอยากไปหาเขียดทางเทิงภู ตั้งแต่ยังน้อยเนาะ ขึ้นภูลูกนี่ มันมีเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนาะทางเทิงภูก็เลยพากัน
เดี๋ยวไอ้นั้น ปิดข้างในก็ได้ไม่ต้อง
ย้อนความหลัง ย้อนอดีต
ไม่ข้างใน
มาจากกรุงเทพแหละที่บอกว่าปีใหม่นะ นี่ หัวข่อยแดงเบิดพะนะ <laughs> ทางแดงเนาะ
พูดสั้นๆนั่นเธอก็ได้ หรือว่าอัน
ดีจ้ากล้อง
เจอไหมง่ายอยู่ด้วย
เกาะแน่นๆเลย เปิดคอมบ่เป็นรอฝาชีมาทำให้อ๋อ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำ แนวแนวถือเบิดแล้วบ่ มีอีกอยู่บ่
เบิดแล้ว
ไปหันลุย <coughs>
มันก็ได้ได้นะแต่ฮะ
ทำยังไงดีมันถึงไม่สั่น
ไม่ใช่ขี้ไม้ขี้มือ
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะขึ้นไปฮอดครึ่งทางเด้อครับ เพราะว่า ไอ้
คือว่าตัดรถ
สัญญาณเน็ตมันจะฮอดแค่ครึ่งภู
เข้าสิได้เอา
เพราะว่าไอ้หลังจากครึ่งภูไปปุ๊บมันจะหลุด เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิป ไปไปไปให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง
มันกวาง
ว่าหลังจาก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง โอ้โอ้โอ้ ลืมอิหยัง
ไปเปลี่ยนบูทใส่กัน
ไปได้นะ
ตัวตัวเท่าไก่เลยค่ะ เยอะ ไปผู้น้ำเนมาแม่มาแม่ละเออนี่น้องน้องอีกคนหนึ่งนี่น้องคนสุดท้องคนคนที่สิบสองนี่ ฝากช่องแหน่เด้อครับนี่ยังบ่ทันได้ได้พินอยู่นี่ ช่อง Kiwi by Family อันนี้แหละคือน้องสาวคนสุดท้อง เดี๋ยววันหลังจะอัปเดตโปรไฟล์ให้ ไปมาแล้วเหมือนกันกกอก เจอน้อง เจอน้องชายแล้ว อ๋อครับผม แอดชิดไปถึงแล้ว ถ้าไลฟ์สดได้ก็คงจะใช้ คงจะใช้แอปไปก่อนนะสำหรับแอดชิด ไลฟ์สดกกอก ตามติดชีวิตลุงพล นกนางเนือน เอ้ย นกนางนวล <laughs> นกนางเนือน หนึ่งดูไปแล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับหนึ่ง คุณหนึ่งครับ เราไปมาแล้วจ้า เจอชิด ปากแปรมาแล้ว อ๋อครับผม สวัสดีทุกๆคนเด้อ พากันไปหาเขียดมื้อนี้ เพิ่นอยากหาเขียด อยากเอ่อย้อนอดีต ย้อนความหลัง แต่ก่อนเคยหาเขียดอยู่บนภูเพิ่นเลยอยากไปเบิ่งบรรยากาศเก่า นี่เด้อ Amazing Thailand เจ้าของช่องที่มีนกหลายๆนั่นล่ะ <laughs> นกนางนวลบ่นกหนีหนาวมาจากไซบีเรีย เดี๋ยวสัญญาณเน็ตจะมีอยู่ประมาณครึ่งภูนะ นู่นเดินขึ้นไปอีกประมาณสิบนาที แชร์ให้กับทุกคลิปจ้าไอทีโอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวมื้อแลงเราจั่งอั่นไลฟ์สดเคานต์ดาวน์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษ ตอนแรกว่าจะบ่ไลฟ์แล้วล่ะ แต่ว่า เห็นว่าสัญญาณเน็ตมันฮอด ฮอดประมาณครึ่งภูเนี่ย ก็เลยให้เห็นบรรยากาศ พอหอมปากหอมคอเนาะ นี่ <coughs> เดี๋ยวจะพาขึ้นภูโอเค ก่อนเราพร้อมแล้ว ไป ลุยเลยบาดนี้ นี่แหละแต่ก่อนก็ไปนากันไป แต่ยังน้อยน้อยเลิกเรียนมา ต้องไปนา หน้าที่รับผิดชอบ ตอนนั้นก็ยังน้อยอยู่ก็บ่ได้รับผิดชอบหลายก็ น่าจะเป็นการขนเสบียงอะแหละ อาหารวัตถุดิบ เอาไปให้เพิ่นปรุงอาหารหาอาหารอยู่ทางเทิง แล้วก็ทำนา ทำนาเสร็จก็ เวลาแล้วข้าวแล้วนาก็ขนข้าวลงมาจากนานี่แหละ นาอยู่เทิงภู แต่ว่าทุกมื้อนี้เฮ็ดบ่ไหวแล้วเพราะว่ามัน มันลำบาก แต่ก่อนนั้นเพิ่นลูกหลายเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องขึ้นมาเฮ็ด คันซั้นบ่ ข้าวบ่พอกิน มีลูกตั้งสิบสองคน ญาดกันกิน อดมื้อกินมื้อ พู้นน่ะเพิ่น <laughs> ก็เลยต้องจำเป็นต้องมานี่ เฮ็ดนาอยู่เทิงหลุบ เขาเอิ้นว่าไร่พันหลุบ มันมีลักษณะเป็น เป็นแอ่งกระทะ มาจากช่องน้องชายค่ะ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวสัญญาณมันอาจจะบ่ค่อยดีแล้วเด้อ อีกประมาณห้านาที เดี๋ยวเราไป ผมจะพาขึ้นไปแบบ ถ้าสัญญาณมันหลุดก็แสดงว่าเน็ตมันมาฮอดแค่นี้เนาะ นี่ล่ะ อันนี้ผมเคยมาถ่ายแล้วล่ะ แต่โดนแล้ว แต่ว่ามันยอดวิวมันบ่หลาย เพราะว่าคนบ่รู้จัก คนบ่ค่อย บ่ค่อยสนใจปานใด แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีนี่แหละ มีทีม ทีมจากกกอก พากันสนับสนุน โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สัญญาณภาพอาจ เอ่อ วิดีโออาจจะสั่นแหน่ แต่อดทนไปจักหน่อย ให้เน็ตมันเบิดก่อน เดี๋ยวเราจั่งเจอกันมื้อแลงอีกทีหนึ่งเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ ดีจ้าน้องฝน จากคุณหนึ่ง ทักทายกันเด้อพี่น้อง บัตรน้อยก็เข้ามา เตรียมสคริปต์ไว้เด้อ ติดโฆษณา <laughs> เตรียมสคริปต์ไว้เด้อ ผู้ใดต้องใช้สคริปต์ นี่มันจะเป็น อ่า ทางน้ำเนี่ยแหละ มาจากหลุบนั่นแหละ หลุบที่ไปเฮ็ดนาตั้งแต่น้อยๆ สวัสดีครับบัดน้อย สวัสดีทุกคนเด้อ นักเรียน นักเขีย นักเรียนมาครบบ่ครับ ถึงจะได้ สวัสดีปีเก่าปีใหม่เด้อเพิ่นว่าจากช่อง Carry by Family Kiwi by Family แชร์ให้เกือบทุกคลิปโอเคครับ มันเป็นไม้ลวกครับ ไม่ใช่ต้นไผ่นั้นเป็นไม้ลวก ที่เขาทำหน่อไม้อัดปี๊บ นี่แหละมาจากที่นี่แหละ จากกาฬสินธุ์เนี่ยเขาทำหน่อไม้อัดปี๊บส่งไปขายตามตลาดไทย ทั่วไปแหละ เขาจะเอาหน่อไม้ตอนหน้าฝนน่ะนะ มันเป็นหน่อแล้วเขาก็จะเอาไปต้ม ต้มให้มันสุก แล้วก็เอาเข้าปี๊บ ก็ทำให้มัน ทำให้มันเป็นสุญญากาศ โดยเอาตะกั่วไป ไปปิด ปิดปากปี๊บ แล้วมันก็เก็บได้นาน มากสุดก็น่าจะปีหนึ่ง เวลาเขาจะเอาไปทำซุปหน่อไม้ขายตามในเมืองเนี่ย เขาก็จะเอาตัวนี้แหละ หน่อไม้อัดปี๊บ ซุปหน่อไม้บ้านเฮานั่นนะ ยามนี้มันบ่มีหน่อไม้ เพราะยามมันเป็นยามแล้ง เขาก็เอาจากปี๊บนั่นแหละ ครับที่มาของหน่อไม้อัดปี๊บ ไปตอน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตมันจะเบิด สัญญาณเน็ตมันมันเบิดแล้วครับ เดี๋ยวอาจอาจจะอยู่อยู่บ่ดนเฮ้ยหน้าจอไปไหนละบาดนี้สวัสดีทั้งแปดคนนะครับ แล้วก็ห้าไลค์ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นย่างฮอดเพิ่นย่างฮอดแล้วล่ะเป้าหมาย แต่ว่าผมยังอันค่ายานมันอันนี้ ใช่ใช่ไผ่ลวก คุณหนึ่งครับไผ่ลวกถูกต้อง ไผ่ลวกคือเป็นไผ่ชนิดหนึ่งที่มันไม่มีหนาม มันจะขึ้นตามภูพานนี่แหละ ภูเตี้ยๆ ไม่สูงมาก นี่ประมาณนี้ แถบภูพานนี่มีหมดเลย ภูพานภูภูผายน ภูผายนก็คือแนวเขาฝั่งเอ่อกกอกมุกดาหาร อันนี้มันจะเป็นฝั่งภูพานสกลนคร ข้ามเขาไปฝั่งนู้นนะก็จะเป็นสกลนคร ภูพานราช ภาพสะดุด โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน น้องบอกมาแล้วว่าภาพสะดุด เพราะว่าสัญญาณเน็ตมัน มันมาไม่ถึง เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นเขาแล้ว สัญญาณมาจากตัวอำเภอนู้นเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นลุป <laughs> เดี๋ยวตอนหาเขียด เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปให้เบิ่งครับ ตอนนี้น้องสาวแจ้งมาแล้วว่าสัญญาณภาพสะดุด อาจจะเบิ่งแล้ว อาจจะเสียอารมณ์นะครับ ผมขอลงแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายแหละ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเจอกันมื้อแลงครับ เวลาเก่าสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับกำลังม่วนเลยบ่บัดน้อย บัดน้อยเตรียมสคริปต์แล้วหรอบ่เตรียมสคริปต์เตรียมสคริปต์ตั้งแต่ตอนนี้เลย มีรางวัลเด้หุ่นโปรโมเตอร์ใหญ่จากไอ้โปแลนด์เพิ่นมีรางวัลเพิ่นมีรางวัลให้เด้อมื้อแลง โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับทุกคน ลาไปก่อนครับ เจอกันมื้อแลง ครับ ครับครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับสวัสดีครับ เจอกัน See you again to tonight. Goodbye. Hi Butter. Hi. มาได้ใส่ดอกบาทนี่ Okay, see you again to next uh to tonight. Countdown. Countdown tonight. Okay. Bye bye. Thank.